สิ้นสุดการรอคอยประกาศข่าวดีอ๋อม อรรคพันธ์แฟนๆแห่ยินดีสนั่น จากที่ทราบกันดีว่าอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลล่าสุดเพจอินสตาแกรม อ๋อมอรรคพันธ์ Official Club ได้โพสต์บอกว่าอัปเดตณ หก เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสาม พระเอกอ๋อมอรรคพันธ์ฝากความคิดถึงมาให้แฟนคลับทุกคนคิดถึงนะครับสำหรับแฟนๆที่ห่วงใยพี่อ๋อม พี่อ๋อมร่างกายแข็งแรงดีขึ้นแล้ว พร้อมกลับมาเจอแฟนคลับแล้ว อดใจรออีกนิดแล้วเจอกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณเรื่องราวดีๆ ข่าวดี แล้วเจอกันเมื่อเจอกันรอเสมอ โดยหนุ่มอ๋อมนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจสีแดง ขณะที่ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์ให้กับข่าวดีแบบนี้ ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ